ไปเติมแก๊สเลยก่อไฟต้มเอา
บ้านกับแก๊สหมดคือกัน
ใส่ถ่านเลยนี่โอ้ยว่าจะไปเอาถ่านไม่ได้ลืมละ ไปเอาถ่าน
ตอนนี้ยังไม่ทันได้ล้างน้ำตอนที่แกงก็ไปล้างน้ำที่ดีแล้วก็แกง ว่าดีเว้ย มันโดนฝนนาน ว่าดีมีฟันดีเนาะเกี่ยวกบกบกบแล้วก็คายทิ้ง
ปอกมะรุม ไอ้ชวนเอาช้อนขูดเอา
มันถึงง่ายเนาะแบบนั้นเนาะ แบบนี้สำหรับคนมีฟันว่ะ
ดูดเลย ปืดปืด
สำหรับคน
แกงใส่แคบหมูอาหารวันนี้แกงที่ไรก็อร่อย ชอบกินไง แกงที่ไรอร่อยอร่อยดี
แม่มันอยู่
แกปอกเดี๋ยวมันก็นิ่ม มันก็เหมือน
เอาไปล้างน้ำแล้วก็ค่อยแกง
อันนี้อีเก็บมาลุมแกง แกงใส่ไอดิ มาลุมอ่ะ
ใส่ปลาทูทะเล
ปลาทูก็แคบหมู ต้มจิ้มพริกเอา
มันเซาะจังนั้นนะหั่นปุปุเลย
ก่อไฟแก๊สแต่หมด
มันเซาะคันเด้อเนาะ นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาทู
ใส่แคบหมูก็ได้
ใส่ปลาทูเค็ม
ฮักปุปุ แกงแบบนี้ก็ได้เด้แกงส้ม
ใช่
แกงส้มดอกแกงโอ้ยแกงส้มมัน
ตัดสูตรไม่ชอบกิน ไม่ชอบค่ะ นี่อันไหน
อันนี้เอาไอ้เก็บมาไม่กินเว้ย มันเลยเซาะ
มาว่าแกงเอาแกงเอง
งานหวังทำไม
ใส่ ปอกมะรุม
นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาทู
ใส่แคบหมูก็ได้
ใส่ปลาทูเค็ม ก่อนเอ้ย เดี๋ยวมันก็นิ่ม มันก็เหมือน
เอาไปล้างน้ำแล้วก็ค่อยแกง อันนี้ธรรมดานี่แหละ อร่อย
แม่กินไหมแกงมะรุมโอ้วันนี้ฉันต้มมาดัก ต้มจิ้มเดี๋ยวติแบ่งมาให้นิด
ว่าดีเว้ย มันโดนฝนนาน ว่าดี
ต้มจิ้มพริกเอา
มันเซาะจังนั้นนะหั่นปุปุเลย
ก่อไฟแก๊สแต่หมด
มารุมมารุมมารุม แกงบ้านๆเองนี่อร่อย โอ้ย พัดลมเป่าผมก็เซิงอย่างนี้
อีจะอธิบายไงนะ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวเองเอาช้อนขูดกินแต่ข้างในมันเปลือกมันแข็งๆไม่ต้องไปเคี่ยวแบบนี้
บางคนก็
อันนี้เองเก็บมาลุมแกง แกงใส่ไอดิ
มารุม
มาลุมไอ
ใส่ปลาทูทะเล
ปลาทูก็แคบหมู
แกงใส่ปลาทูไปอร่อย
เนาะอันนี้ทำแบบนี้แล้วข้าวหลังจะแกง
แกงแบบบานๆเองนี่แหละ ใส่เขาเบื่อเนาะเขาเรียกอันเองธรรมดานี่แหละ อร่อย
แม่กินไหมแกงมะรุมโอ้วันนี้ฉันต้มมาดัก ต้มจิ้มเดี๋ยวติแบ่งมาให้นิด
ไม่ทั่ว
กินแล้วนี้กินแล้วเม็ดมันก็
ฮักเลยใช่ไหม
หักแบบนี้เลยเอาไปต้ม
ต้มเลย
ต้มจิ้มเอาฉันว่าจะต้มจิ้ม
นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูอร่อย
ใส่ปลาทูเค็ม
ว่าดีเว้ย มันโดนฝนนาน ว่าดี แกงใส่ปลาทูไปอร่อย
เนาะอันนี้ทำแบบนี้แล้วข้าวหลังจะแกง
แกงแบบบานๆเองนี่แหละ ใส่เขาเบื่อเนาะเขาเรียกมีฟันดีเนาะเคี่ยวกรุบกรุบกรุบแล้วก็คายทิ้ง ว่าดีเว้ย มันโดนฝนนาน ว่าดี
อันนี้เองเก็บมาลุมแกง แกงใส่ไอดิ
มารุม
มาลุมไอ
ใส่ปลาทูทะเล
ปลาทูก็แคบหมู ปอกมาลุม
ฮักปุปุ แกงแบบนี้ก็ได้ดิแกงส้ม
ใช่ แต่ละคน
แกงส้มดอกแกโอ้ยแกงส้มมาลุม
ปะเสือไม่ชอบกิน <laughs> แค่ว่าไม่กล้า ต้มจิ้มพริกเอา
มันเซาะจังนั้นนะหั่นปุปุเลย
ก่อไฟแก๊สกับมด ยังไม่ได้เพราะว่าแกงเบื่อแล้วต้มจิ้มก็อร่อย
ไม่ว่าที่แกง
ไม่แกงแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจ
โอ้ยเนาะ
<laughs> เปลี่ยนใจแล้วกินบ่อยแล้วแต่ว่าแกงกัน
หอมเว้ย นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูอร่อย
ใส่ปลาทูเค็ม ฉันชอบกินแบบ
น่ะยังเซาะเลยเนาะ
ฉันชอบกินแบบนี้ไงเวลามันสุกแล้วนี่เองก็
มันใหญ่อย่างเร็วไงเก็บมาวางนี่เอง เก็บมาวางไวๆนี่นะ
นี่อันไหนจะไม่ก็
แต่เนี่ยไอ้เก็บมาไม่กินไป มันเลยเซาะ
เมื่อวานแกงอะไรแกงไอ้
งานหวังทำไม
แกงใส่ก่อนเอ้ย
นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูอร่อย
ใส่ปลาทูเค็ม แกงใส่แคบหมูอาหารวันนี้แกง ที่ไรก็อร่อย ชอบกินไง
มันก็ชอบ
แกงที่ไรอร่อยอร่อยดี นี่จะอธิบายไงวะ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวเองเอาช้อนขูดกินแต่ข้างในมันเปลือกมันแข็งๆไม่ต้องไปเคี่ยวแบบนี้
บางคนเขา
นี่จะอธิบายไงวะ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวเองเอาช้อนขูดกินแต่ข้างในมันเปลือกมันแข็งๆไม่ต้องไปเคี่ยวแบบนี้
บางคนเขาลุมมัน
อร่อยดี
ลุมมันอันนั้นมันลุมมัน
แกงมะรุม
ขับถ่ายดีดิ
อืม
มันทำให้ท้องเองเนี่ย สบายเขาเบื่อเนาะ
เออ
ให้มันเหนียวเหนียวนิดนึง ใส่ปลาทูเก่งแบบมันบ้าทั่ว
กินแล้วนี่กินแล้วเม็ดมันก็
ฮักเลยใช่ไหม
หักแบบนี้เลยเอาไปต้ม
ต้มเลย
ต้มจิ้มเอาฉันว่าจะต้มจิ้ม
ฮักถูก แกงแบบนี้ก็ได้ดิแกงส้ม
ใช่
แกงส้มดอกแกโอ้ยแกงส้มมัน
แต่คน เสือไม่ชอบกิน <laughs> แค่ว่าไม่กล้า
แกงใส่ปลาทูไปอร่อย
เนาะอันนี้ทำแบบนี้แล้วข้าวหลังจะแกง
แกงแบบบานๆเองนี่แหละ
อืม
ใส่เขาเบื่อเนาะเขาเรียก หอมไป
ไม่มันมีเองไม่ต้องเคี่ยวมันจะมีแบบมันก็นั่นคือกัน เองก็รูดเอาปากนะเอาช้อนขูดเอาก็ได้มันสุกแล้วเคยจะไปเคี่ยวทั้งเปลือกเนาะมันจะชนเอาช้อนขูดเอา แต่ว่าเองไม่ชอบกิน
มันถึงง่ายเนาะแบบนั้นเนาะ แบบนี้สำหรับคนมีฟันว่ะ
รูดเลย ปืดปืด
สำหรับคนหันเองธรรมดานี่แหละ อร่อย
แม่กินไหมแกงมะรุมโอ้วันนี้ฉันต้มบ่ดัก ต้มจิ้มแล้วติแบ่งมาให้นิด อืม อันนี้ก็
แม่มาลุง
อ่ะ
แกปอกหันเองธรรมดานี่แหละ
ถ่ายเลย
อร่อย
แม่กินไหมแกงมะรุมโอ้วันนี้ฉันต้มบ่ดัก ต้มจิ้มแล้วติแบ่งมาให้นิด
มีฟันดีเนาะเคี่ยวกรุบกรุบกรุบแล้วก็คายทิ้ง นี่ใส่ไอ
ใส่แคบหมูใส่ปลาท
ใส่เก็บหูมูก็ได้ใส่เก็บหมูอร่อย
ใส่ปลาทูเค็ม
ไอ้ถั่ว
กินแล้วนี้กินแล้วเม็ดมันก็
ฮักเลยใช่ไหม
หักแบบนี้เลยเอาไปต้ม
ต้มเลย
ต้มจิ้มเอาฉันว่าจะต้มกินไหมมันมีเองไม่ต้องเคี้ยวมันจะมีแบบมันก็นั่นคือกัน เองก็รูดเอาปากนะเอาช้อนขูดเอาก็ได้มันสุกแล้วเองจะไปเคี่ยวทั้งเปลือกเนาะมัน
มาลุมก่อนกันเปื่อนดิ มาลุมมารุมมารุม แกงบ้านๆเองนี่อร่อย
เองจะอธิบายไงวะ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็เป็นเดี๋ยวเองเอาช้อนขูดกินแต่ข้างในมันเปลือกมันแข็งๆไม่ต้องไปเคี่ยวแบบนี้
บางคนเขาลุมก่อนกันเปื่อนดิ
ต้องไปเอาถ่านมาไว้ก่อนเลย ถ่านมด
ทานแกทำไม่มากินเนาะเพื่อน
เดี๋ยวลูกไปเอาถ่านมาไว้อีกนิด
มาลุมก่อนกันเปื่อนดิ